สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และวันนี้นะคะทุกคนก็มาเจอกับปออีกแล้วในช่วงเล่าข่าวหุ้นนั่นเองค่ะ BH เจอ BDMS ทิ้งหุ้น จังหวะนี้ซื้อหรือเผ่น วันนี้นะคะ 24 พฤศจิกายน 2563 ราคาหุ้นบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชน หรือ BH นะคะ ร่วงหนักตั้งแต่เปิดตลาดรอบเช้าลงไปทำจุดต่ำสุดของรอบเช้าที่ 113.50 บาทนะคะ ก่อนปิดตลาดรอบเช้าไปที่ 115 บาท ลดลง 8.50 บาท หรือ 6.88% นั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนี้นะคะ ก็คือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือ BDMS นะคะ ได้ตัดสินใจที่จะขายหุ้นของ BH ที่ถืออยู่ทั้งหมด 182.51 ล้านหุ้น หรือคิดเป็นสัดส่วน 22.97% ออกไป ในราคาหุ้นละ 103 บาทนะคะ คิดเป็นมูลค่ารวม 18,600 ล้านบาทเลยทีเดียว และการที่ BDMS นะคะ ขายหุ้นออกมาที่เพียงราคาหุ้นละ 103 บาทเนี่ย ก็ถือว่าต่ำกว่าราคาปิดบนกระดานเมื่อวานนี้ที่ 123.50 บาทถึง 16.6% ด้วยกัน มันเป็นสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้ราคาหุ้น BH ร่วงแรงมากๆในวันนี้นะคะ โดย BDMS เนี่ยจะขายด้วยวิธี Big Lot บนกระดานเบื้องต้น 90.5 ล้านหุ้นในวันที่ 26 พฤศจิกายน 63 นี้นะคะ แล้วก็อีก 90.2 ล้านหุ้นในเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ หลายคนสงสัยว่า เอ้า ทำไมอยู่ดีๆ BDMS เนี่ยถึงออกมาเทขายหุ้นของ BH แบบนี้นะคะ ไปฟังกันค่ะว่าทำไมนะคะ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปในอดีต BDMS และก็กลุ่มโสภณพนิชเนี่ย เปิดศึกแย่งชิงหุ้น BH กันมาตลอดนะคะ ตั้งแต่ผ่านการฟื้นฟูกิจการ แล้วก็กลับมาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งในปี 2546 นะคะ ซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ย BDMS ก็พยายามจะขอสู้ด้วยแผนการประกาศเทนเดอร์ในหุ้นทั้งหมดของ BH จำนวน 684.9 ล้านหุ้นนะคะ โดยจะทำคำเสนอซื้อในราคาหุ้นละ 125 บาท คิดเป็นมูลค่าทั้งหมดเนี่ย 85,612 ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็ราคาเสนอซื้อเนี่ยอาจจะปรับขึ้นได้ไม่เกิน 20% หรือไม่เกิน 102,735 ล้านบาทตามความเหมาะสมของสภาวะตลาดหลักทรัพย์นะคะ โดยจะแจ้งราคาเสนอซื้อสุดท้ายที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง แต่ในที่สุดนะคะก็ต้องยกเลิกโครงการไป โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ที่มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและก็การลงทุนภาคอุตสาหกรรม รวมถึงธุรกิจต่างๆในประเทศอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองค่ะ ด้วยสาเหตุนี้นะคะก็ทำให้ BDMS เนี่ยที่มีสัดส่วนถือหุ้นใน BH รวมกันอยู่เพียง 22.97% เมื่อเทียบกับกลุ่มโสภณพนิชที่ถืออยู่ในปัจจุบัน 30.09% นะคะ ถือว่าห่างชั้นกันอยู่มากทีเดียวนะคะทำให้ BDMS เนี่ยตัดสินใจขายหุ้นออกมาค่ะ อารมณ์แบบว่าครอบครองไม่ได้ใช่ไหม ถ้าครอบครองไม่ได้ ฉันก็จะขายทิ้งเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจากการเทขายหุ้นในครั้งนี้นะคะ แหล่งข่าวระดับสูงของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BBL ก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว e-finance ไทยว่า BBL เนี่ยไม่ได้ทำการเข้าซื้อหุ้น BH ในครั้งนี้แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ไม่มีแผนที่จะขายหุ้น BH ที่ถืออยู่ออกไปด้วย แต่มีการคาดการณ์กันว่านายชัยโสพลพนิษฐ์นะคะ ประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน หรือ BKI นะคะ จะเป็นผู้ทำรายการในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องพื้นฐานหุ้นตัวนี้กันบ้างนะคะ มาดูกันว่า BH เนี่ยพื้นฐานเป็นยังไงบ้าง ถ้าจะว่าไปนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบราคาหุ้นมันย่อนะคะ แล้วเรามาดูกันบ้างว่า เอ๊ะ แล้วถ้าย่อลงมาขนาดนี้ ถ้าเราจะกระโดดลงไปลงทุนเนี่ยมันได้ไหม มันจะโอเคไหมนะคะสำหรับ BH นะคะ ถึงราคาตอนนี้จะย่อตัวแล้วนะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะดีนะคะ <laughs> เพราะว่าผลประกอบการปี 63-64 เนี่ยยังไม่ดีนะ บริษัทหลักทรัพย์บล.เอเชียพลัสระบุว่าได้ปรับลดกำไรปี 63-64 ลง 24.8% นะคะ แล้วก็ 39.2% เหลือ 1,227 ล้านบาท และ 1,956 ล้านบาทตามลำดับจากสาเหตุดังนี้ค่ะ สาเหตุแรกนะคะ ผู้ป่วยเดินทางกลับเข้ามารักษาช้ากว่าที่คาดไว้นะคะ จึงมองว่าผู้ป่วยเนี่ยจะฟื้นตัวในไตรมาสที่ 4 ปี 63 ไตรมาส 1 ปี 64 แล้วก็ไตรมาสที่ 2 ปี 64 นะคะ คิดเป็น 25% 30% แล้วก็ 40% ของระดับปกติ และกลับสู่ระดับปกติในไตรมาส 4 ปี 65 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ก็คือการปรับลดสมมติฐาน Gross Margin ปี 2563 ถึง 64 นะคะ เป็น 37.7% แล้วก็ 40.7% จาก 38.3 และ 42.5% ตามลำดับ เพราะว่าคาดว่าบริษัทเนี่ยจะเน้นทำการโปรโมชั่นเพื่อสร้างฐานลูกค้าคนไทยแทนต่างชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ก็คือการปรับเพิ่มสมมติฐาน SG&A Sale ปี 63-64 เพิ่มเป็น 27.8% และ 24.8% จาก 24.4% และ 20.3% ตามลำดับ เนื่องจากการควบคุมค่าใช้จ่ายยังทำได้จำกัดอยู่นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะบล.เอเชียพลัสเนี่ยยังระบุต่ออีกนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลตลาดพรีเมียมเริ่มมีการแข่งขันสูงขึ้น อย่างเช่นโรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ ซึ่งเกิดจากการร่วมทุนของโรงพยาบาลมหาชัย กับกลุ่มแพทย์เก่าๆของ BH นะคะ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยจะดึงดูดบุคลากรแพทย์และลูกค้าประจำไป แม้อาจจะต้องใช้เวลาราว 4-5 ปี แต่ในระยะยาวเนี่ยยังไง BH ก็จะได้รับผลกระทบหนักแน่นอนค่ะ
ในกรณีที่เลวร้ายสุดๆเลยนะคะ
จะกระทบกำไรราว 12.5% ต่อปีนะคะ ก็คือ 1 นะคะ กลุ่มผู้ป่วยใน 47% ของรายได้รวม BH เนี่ยมีเตียงรวม 580 เตียง ในขณะที่ MedPark เนี่ยมีเตียงเปิดบริการเริ่มต้น 205 เตียง จากทั้งหมด 550 เตียง ถ้าหากว่า MedPark เนี่ยแย่งลูกค้ามาได้จนอัตราให้บริการเพิ่มเป็น 70% ของเตียงที่เปิดให้บริการได้เนี่ยก็จะทำให้กระทบกับรายได้แล้วก็กำไรของ BH ราว 11.6% และ 16.5% ตามลำดับค่ะ และข้อ 2 นะคะจำนวนผู้ป่วยนอกนะคะ 53% ของรายได้รวมเลยนะคะ ในกรณีเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่า MedPark เนี่ยแย่งลูกค้าได้จนอัตราให้บริการเท่ากับ 70% ก็จะทำให้รายได้รวมและกำไรของ BH หายไป 18.5% และ 26% ตามลำดับนะคะ ในกลุ่มผู้ป่วยนอกค่ะ จากสาเหตุนี้นะคะคำถามยอดฮิตก็คงหนีไม่พ้นว่านี่เราควรซื้อหรือว่าควรเผ่นดีนะคะ ซึ่งจากการสำรวจความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็แนะนำให้ขายนะคะ เพราะว่ามีความกังวลต่อการฟื้นตัวของผู้ป่วยต่างชาติที่ล่าช้านะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็คืออาจถูกกดดันจากการแข่งขันสูงในระยะยาวทำให้นักวิเคราะห์ให้ราคาเหมาะสมแล้วก็คำแนะนำไว้ดังนี้ค่ะทุกคนบล. UOB นะคะ แนะนำให้ขายนะคะ ราคาเหมาะสม 80 บาทค่ะ CGS CIMB นะคะ แนะนำให้ขายเช่นเดียวกันที่ราคาเหมาะสม 82 บาทค่ะ DBS Vickers นะคะ แนะนำให้ถือต่อนะคะ ที่ราคาเหมาะสม 93 บาทค่ะ Tisco นะคะ แนะนำให้ถือต่อที่ราคาเหมาะสม 98 บาทค่ะ กสิกรไทยนะคะ แนะนำให้ถือที่ราคา 100 บาทค่ะ ธนชาตนะคะ แนะนำให้ถือเช่นเดียวกันที่ราคาเหมาะสม 106 บาทค่ะ KGI แนะนำให้ถือที่ราคาเหมาะสม 115 บาทค่ะ มีฟิลิปนะคะ แนะนำให้ซื้อที่ราคาเหมาะสม 115 บาทค่ะ และโนมุระพัฒนสินแนะนำให้เก็งกำไรนะคะ ที่ราคาเหมาะสม 117 บาทค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ราคาเหมาะสมที่นักวิเคราะห์เขาแนะนำก็อยู่ที่ 100 บาทถ้วนค่ะทุกคน ตารางนะคะก็จะเห็นว่ามีแค่บริษัทหลักทรัพย์เดียวเลยที่แนะนำให้ซื้อก็คือฟิลิปนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็ชัดเจนนะคะว่าทั้งราคาหุ้นในปัจจุบัน แล้วก็แนวโน้มผลประกอบการของ BH เนี่ยก็ไม่ได้จูงใจให้น่าเข้าซื้อเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะวูบหนักลงมาเพราะว่า BDMS ขายต่ำกว่ากระดานแล้วก็ตาม โดยเฉพาะประเด็นการแข่งขันจาก MedPark เนี่ยก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะประเด็นนี้เนี่ยอาจจะกระทบกับกำไรได้มากจนพื้นฐานเปลี่ยนได้เลยทีเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดของเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังสนใจหุ้นตัวนี้อยู่เนาะ แล้ววันนี้นะคะบอยก็คงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Money Hero ทีมในการผลิตคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ